ตอนนี้นะคะฟินอยู่ที่งาน Motor Expo สองพันสิบหก ค่ะ เชื่อมโลกเชื่อมคนยานยนต์อัจฉริยะนะคะ ภายในงานนี้นอกเหนือจากนวัตกรรมรถยนต์รุ่นใหม่รวมถึงโปรโมชั่นที่ สามสิบหก ค่ายรถยนต์ และ สิบเก้า ค่ายรถจักรยานยนต์จะนำมาจัดแสดงแล้วนะคะหนึ่งสีสันที่พลาดไม่ได้ก็คือพริตตี้ภายในงาน ที่ทุกคนนั้นสวยสดงดงามจริงๆค่ะ สิ่งที่ควบคู่กับความโฉบเฉี่ยวของรถยนต์ที่ทันสมัยในงาน Thailand International Motor Expo ทุกครั้งก็คือ พริตตี้ นะคะ ซึ่งในปีนี้ พริตตี้ ภายในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสาม สวยสะดุดตาสะกดใจผู้เข้าชมงานทุกคนอย่างแท้จริง ด้วยการแต่งกายมิดชิดสุภาพเรียบร้อยทำให้ได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามขณะที่ค่ายรถยนต์แต่ละแห่งต่างก็งัดไม้เด็ดดึงเม็ดเงินช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีกันอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นค่ายรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นหรือยุโรป และที่พิเศษในปีนี้ก็คือมีรถยนต์สัญชาติจีนหลายค่ายที่ร่วมเปิดตัวเจาะตลาดในเมืองไทยสำหรับบูธแรกนะคะที่เราอยากพาแฟนๆ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอไปดูกันก็คือรถยนต์ ปอร์เช่ ที่อวดโฉมรถใหม่ล่าสุด พร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษกระตุ้นกำลังซื้อลูกค้า
ไฮไลท์ สอง ตัวที่เรานำมาเปิดตัวนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ ก็คือ เจ็ดหนึ่งแปด Cayman นะครับ จากก่อนหน้านี้เราเคยเปิดตัว เจ็ดหนึ่งแปด Boxster ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยมาถึง เอ่อ Cayman หรือว่ารุ่น เอ่อ เป็นคูเป้นั่นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นรถรุ่นพี่เป็น เอส ยู วี นะครับ ที่เราขายอยู่ปัจจุบันเนี่ยหรือเป็น เอส อี Hybrid นะครับ ตอนนี้เนี่ยไปออกมาเป็นเวอร์ชันพิเศษเรียกว่า Platinum Edition นะครับ ซึ่งออกมาเป็นรุ่นนี้เนี่ยถือถือว่าครอบคลุมการใช้งานมากขึ้น แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตนะนะครับ แล้วก็คุ้มค่ากับกับ ราคาของรถมากขึ้นอีกด้วยสำหรับเทรนด์รถหรูนะครับต้องต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ย segment ของไม่ว่าจะเป็นซีดานอย่าง Panamera นะครับหรือ Cayenne เนี่ยก็จะตีตลาดของ segment ของรถสปอร์ตเนี่ยจะมากกว่านะครับจะคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รถสปอร์ต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับ ทางรัฐบาลเนี่ยได้ลดภาษีลงมาในส่วนของภาษีสัมปทานมิตรในเรื่องของ ซี โอ ทู นะครับทำให้รถสปอร์ตเนี่ยมีราคาที่ลดลง ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่ารถสปอร์ตเนี่ยเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รถ เอส ยู วี เป็น หกสิบ นะครับในเมื่อราคาถูกกว่าเดิมเนี่ยก็มีทั้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ทั้ง Cayman ทั้ง Boxster ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ
เสน่ห์ของรถสปอร์ตนี่คืออะไรอะ
จริงๆ เสน่ห์ของรถสปอร์ตเนี่ย หลักๆ ความเป็น ปอร์เช่ เนี่ยลูกค้า ปอร์เช่ เนี่ยจะจะชอบในแบรนด์ และไม่ใช่ชอบแค่ดีไซน์นะครับ ชอบในแบรนด์ ชอบทั้งดีไซน์ performance ของรถนะครับ ไม่เพียง performance เนี่ยชอบความเป็นตำนานของรถนะครับ อย่าง เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยหลายคนก็จะ เอาเป็นว่าเห็นตั้งแต่เด็กนะครับ ก็คือ เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วเขาดีไซน์ของ Porsche เนี่ยเขายังคงเขาเรียกว่า Porsche ดี เอ็น เอ นะครับ ลายผลิตอะไรต่างๆเนี่ยเราเห็นรถเราก็ยังรู้ว่าเป็น Porsche ถึงจะเป็นรุ่น เอส ยู วี ถึงจะเป็น Panamera ก็ตามนะครับ เราก็ยังเห็นว่ามันคงออกแบบความเป็น Porsche และ Porsche เนี่ยเป็นรถสปอร์ตที่เรียกว่าใช้งานได้ทุกวัน นะครับ เราก็จัดแคมเปญพิเศษในส่วนของรถ Macan นะครับ เราก็จะเห็นเป็น Compact Sport Compact เอส ยู วี ซึ่งเป็นฮอตฮิตเลยปีที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็มีทั้งชุดแต่งมีอะไรเพิ่มมาไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยเรายังให้ แคมเปญกับลูกค้าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เน็ตที่ หกหมื่น บาท นาน หกสิบ เดือนนะครับ ในส่วนของรุ่น Macan หลังจากหลังจากซื้อรถไปแล้วเนี่ยลูกค้าเสียเงินน้อยลงแน่นอนนะครับ เพราะเราให้ เก้า ปี warranty ในส่วนของระบบไฮบริดทั้งหมดแบตเตอรี่ในรถเกียร์เครื่องกล่อง อี ซี ยู รวมอยู่ใน warranty
ข้ามมาที่รถสองล้อสุดหรูจากอิตาลีที่ได้เปิดตัวโปรเจกต์พิเศษเพื่อตอกย้ำเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ biker แฟนพันธุ์แท้ดูคาติ
ในปีนี้นะครับเรามีการเปิดตัวเป็นโปรเจกต์พิเศษสำหรับเรานะครับ เป็นโปรเจกต์ชื่อว่า X Diavel Custom Project คือการนำเอารถ Cruiser สไตล์แบบรุ่นใหม่ล่าสุดของเราคือ X Diavel เนี่ยเป็นรถที่แบบคนชอบมากแล้วก็ได้รับการได้รับรางวัลออกแบบจากระดับโลกมานะครับ เรามาตกแต่งเพิ่มเติมให้มันมีความโดดเด่นมากขึ้น มีความสวย มีสไตล์มากขึ้นเพื่อให้มีความหลากหลาย ลูกค้าเนี่ยเขาชอบความหลากหลายใช่ไหมครับ เราก็เลยทำมาให้ลูกค้าเลือกนะครับอตอนนี้เรานำมาโชว์ สาม รุ่นด้วยกันนะครับ เป็นรุ่น X Diavel Extraordinary Rosso เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ Extraordinary Oceano เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ Extraordinary Nero เป็นสีดำนะครับ แต่ละรุ่นเนี่ยจะมีรายละเอียดค่อนข้างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังที่ทำพิเศษ มีการทำ powder coat ในในตัว component ต่างๆ ของมอเตอร์ไซค์อย่างเช่น ประกับแฮนด์นะครับ บนล่างตัวแฮนด์ตัว กรอบกรอบหม้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องเป็นคนที่ชอบรายละเอียด มีความพิถีพิถัน แล้วก็ต้องการความแตกต่างเนี่ยจะชอบรถกลุ่มนี้นะครับ จริงๆ ลูกค้าดูคาติเนี่ยเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คือต้องการความโดดเด่นใช่ไหมครับ ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเขารู้สึกว่าเขามีสไตล์ที่เหนือคนอื่น แต่ว่ากลุ่มลูกค้าที่ซื้อตัวโปรเจกต์เนี่ยครับคือคนที่เหนือขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ คือไม่ต้องการซ้ำใครละ ขี่ไปที่ไหนจะรู้เลยว่าเนี่ยรถของผมรถของดิฉันอะไรเงี้ยนะครับ
สำหรับแนวโน้มบิ๊กไบค์ในปีหน้าผู้บริหารดูคาติประเมินว่าการเติบโตอาจไม่ก้าวกระโดดเหมือน ห้า ปีที่ผ่านมา ดังนั้นสิ่งที่แบรนด์ต้องสร้างเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ก็คือประสบการณ์ในการขับขี่
เนื่องจากตลาดในเมืองไทยเนี่ยผมมองว่านะครับเราเข้าสู่จุดที่ตลาดเข้าสู่ภาวะใกล้อิ่มตัวนะครับเราเติบโตมาตลอดเลยเนี่ยทั้งตลาดประมาณ ห้า ปีที่ผ่านมา ปีหน้าเนี่ยกลุ่มลูกค้าน่าจะมีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างแบ่งแยกแตกต่างชัดเจน กลุ่มคนที่ชอบแนวแบบ adventure ลุยก็จะไปในทาง adventure ลุยนะครับ กลุ่มคนที่ชอบสปอร์ตก็จะอาจจะลง track ลงไปสปอร์ตไป ไลฟ์สไตล์ก็จะเป็น segment ไลฟ์สไตล์นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นเทรนด์ในปีหน้าเนี่ยคือเรื่องของประสบการณ์ นะครับการใช้บิ๊กไบค์ของตัวเองไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ขี่ไปต่างประเทศ ขี่ไกลขึ้น ขี่ไปทำบุญทำกุศลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นเทรนด์ที่มากขึ้นนะครับ นอกเหนือจากการซื้อครอบครองเป็นเรื่อง คือการซื้อครอบครองเนี่ยใครๆก็ทำได้นะ แต่ว่า แบรนด์ไหนค่ายไหนที่สามารถให้ประสบการณ์ให้ครบวงจรเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับการดำเนินธุรกิจในปีหน้าครับ ก็ในในปีหน้าเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการ สร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้านะครับ เป็นประสบการณ์ที่ มีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะครับ อย่างเช่นการจัดทริปตามรอยพระราชดำริเนี่ยนะครับโดยที่เราจะพาลูกค้าไปในสถานที่แปลกๆที่ต่อให้เขามีเงินเขาก็ไปเองไม่ได้นะครับ เราต้องการให้เขาไปสัมผัส กับธรรมชาติต้องต้องการให้เขาทราบว่าในแต่ละโครงการพระพระราชดำริเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ
ภายในงาน Motor Expo สองพันสิบหก ไม่ได้มีเพียงแต่รถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดหรือนวัตกรรมสุดล้ำที่นำมาจัดแสดงเท่านั้น แต่สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยยังได้นำรถยนต์ในอดีตมาอวดโฉมให้ชมอย่างใกล้ชิดอีกด้วย
รถสมัยก่อนเนี่ยการดีไซน์เนี่ย เขายังไม่ได้นึกถึงฟังก์ชันของการขับมากจนเกินไป รูปร่างมันเลยออกมาเป็นลักษณะแบบ ตามใจคนออกแบบมาก ไม่ใช่ตามใจคนขับหรือคนใช้มัน มันก็เลยทำให้มันดูสวย จากการเห็น แต่เข้าไปใช้ข้างในอาจจะดูยากมากกว่ารถสมัยปัจจุบัน มันเลยทำให้ดีไซน์มันเนี่ยเวลาเรามองไปแล้วเนี่ยมัน มันนำความรู้สึกของของทุกอย่างเวลาเรามองรถ
อยากให้พี่เปียกเล่าถึงรถที่อายุเก่าที่สุดในฮอลล์นี้เลยคือร้อยกว่าปีเนี่ยค่ะ
คือมันจะเป็นรถ บอกตามตรงว่ามันมาจากเกวียน เกวียนเทียมม้า เอ่อเดิมทีเนี่ย มันก็คือรูปร่างคล้ายเกวียนเลยและมีม้า แต่คนออกแบบเนี่ยชื่อแบล็กนะฮะรถคันนี้มันเป็นของสหรัฐอเมริกาตอนนั้น เขาเอาเครื่องใส่ไว้ใต้ท้องมัน แล้วก็เลยเรียกมันว่าเกวียนยนต์ แต่มันไม่ใช่ตัวที่ ม้าไปลากมัน มันเอาจากไอ้ตัวที่ม้าลากเนี่ยมาใส่เครื่อง มันก็เลยยังดูลักษณะเป็นคล้ายๆเกวียน เพราะฉะนั้นเวลาดูตรงไฟ ดูตรงล้อแล้วจะดูมันมันยัง คล้ายๆแมลง คล้ายๆเกวียนรุ่นเก่า มันจะมันจะเริ่มขยับมาเป็นรถ ความนิยมรถโบราณมันมันมันแบ่งได้เป็นหลายยุคนะ อย่างเช่นผมรวมๆสั้นๆสมัยก่อนเรามีอยู่สามยุค เขาเรียกว่ารถวินเทจเนี่ยก็คือรถโบราณ แล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นรถหลังสงคราม แล้วก็เป็นรถคลาสสิก เพราะฉะนั้นในสามช่วงของมันเนี่ยคนที่ชอบเนี่ย ก็จะชอบต่างกันไป คนที่ สูงสูงสูงวัยกว่าผมหน่อยเขาอาจจะชอบรถโบราณ ชอบรถวินเทจเลย แล้วก็แต่อย่างส่วนผมเนี่ยก็เราโตมาประมาณสักยุค หกสิบ เนี่ย เราก็เลยดูหนัง หกสิบ มั่งดูอะไรมั่งเราก็เลยชอบรถคลาสสิก ซึ่งก็ค่อนข้างจะเป็นรถที่แบบ เขาเรียกวัยวัยหนึ่งก็จะชอบ ส่วนรถที่ เป็นรถคลาสสิกแท้ๆหลังๆเนี่ย เด็กที่เขามองโลกรถประเภทแบบ Japanese car อย่างเงี้ยวัยรุ่นเขาอาจจะชอบแบบนั้น ซึ่งราคาเขาก็พอหาซื้อได้มันไม่แพง แล้วก็ค่าซ่อมค่าอะไรมันก็ มันไม่แพงเหมือนกับ รถวินเทจ คือแพงนี่มันคือหาของยาก คืออะไรมันไม่มีแล้วอะไรมันต้องถูกสั่งทำใหม่ หรือไม่บางอะไหล่เขามีแต่เขาก็ขายออกมาแพงหรืออะไรแบบนี้ลักษณะแบบ
คุณผู้ชมคะที่เฟิร์นนั่งอยู่นี้นะคะก็คือรถโบราณที่มีมูลค่ามากที่สุดนะคะที่สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยนำมาจัดแสดงในงาน Motor Expo สองพันสิบหก ค่ะ นี่คือ Mercedes-Benz สามร้อย เอส แอล Gullwing นะคะ ลักษณะเนี่ยสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็มีประตูสองด้านเป็นแบบปีกนกนางนวลนะคะ ที่สำคัญถือว่าเป็นซุปเปอร์คาร์สมัยใหม่คันแรกของโลกที่ถือว่าโด่งดังมากจากค่ายสามแฉกเยอรมนีค่ะ นั่นก็คือ Mercedes-Benz นั่นเอง แค่วิธีการนั่งก็ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องค่อยๆเลื่อนตัวเข้าไปนะคะแบบนี้ แล้วหลังจากที่เรานั่งได้แล้วนะคะ เราก็สามารถปรับพวงมาลัยค่ะคุณผู้ชม ให้กลับมาอยู่ในรูปแบบนี้ เพื่อที่จะสามารถขับต่อไปได้นะคะ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ใครสนใจก็มาชมได้ที่งาน Motor Expo สองพันสิบหก หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมนี้ที่นี่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ